สวัสดีครับผมช่างหนุ่มครับผม วันนี้ช่างอายุมากน้อยประสบการณ์เกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆเด้อครับ ก็อาจจะมานำเสนอ การวิธีการแก้ปัญหา อาจจะ ถูก ผิดสูตรไม่ถูกต้องยังไงก็ขอโทษขอโพยด้วย เพราะว่าเองก็ยังด้อยประสบการณ์เกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆ ยังเจอปัญหาไม่มากพอครับผม แล้วก็ยังไม่ท่องแท้ยังขาดเครื่องมือ ยังขาดอุปกรณ์อีกเยอะจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็จะมาลองนำเสนอให้ดู ให้โอกาสบ้างเด้อครับผมช่างรุ่นเก่าๆนี่ จ้ะก็อยากทำอยู่อยากทำรถรุ่นใหม่ๆอยู่แต่ว่ามันเพิ่งเริ่มมีเข้ามาซ่อมครับผม ซึ่งอายุรถมันก็เยอะแล้วแหละยังไงก็ ฝากด้วยละกันเด้อครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขอโพยด้วย ช่างที่เก่งๆ ก็น้อมรับเด้อครับผมไม่ค่อยได้ทำ จ้ะ หรือว่าลูกค้าหรือพี่น้องก็ ครับ ขอโอกาส ให้นำเสนอจักหน่อยนี่แหละจ้า เพื่อพี่เพื่อน้องเจอปัญหานี่เด้อจ้ะ เดี๋ยวคงต้องไปหาเซ็นเซอร์มาเปลี่ยน เดี๋ยวเทียบดูก่อนเด้อจ้ะ ไม่รู้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ยังไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกัน ช่างโบราณก็จะงงๆนิดนึงครับ นั่ง reset นั่งไล่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ บิดติดมือดีแล้วจ้ะ สวัสดีครับผม ช่างหนุ่มครับผม วันนี้จะมีสาระดีๆมาให้พี่ๆน้องๆดูครับผม มานำเสนอ คลิก125ไอเด้อจ้ะ คันนี้ อาการ มันวูบครับผมมันวูบมันเร่งไม่ขึ้น จะเป็นกับทุกคันเลยจ้ะในรถหัวฉีด ครับผมจะมาทำการแก้ไขให้ดูจ้ะ มันใช้งานนานๆแล้วมันต้อง reset ใหม่จ้ะ อันนี้ช่างบ้านๆไม่มี กล่องPGM อะไรหรอกเด้อครับ ครับก็ reset แบบบ้านๆจ้ะ ครับผม โอเคโอเคที่มานำเสนอให้ดูอันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่เด้อจ้ะ ตัวนี้รถ ไอตัวแรก ก็สภาพก็ ใช้งานมาพอสมควรจ้ะเยอะพอสมควร ไม่ ไปแจกรายงานหมดละ 70,000 กว่าโลจ้ะ เดี๋ยวดูอาการ เร่งแล้ววอดจ้ะ เร่งแล้ววอดเร่งแล้ววูบเร่งไม่ค่อยขึ้น แต่ว่าขับขี่ได้อยู่แต่เวลาจะเร่งแซงเวลาจะออกตัวแล้วมันจะวูบดับ มันทำให้ ขับขี่ไม่ดีจ้ะ แล้วจะมาลองรีเซ็ตดูให้เด้อพี่น้องเด้อ มันไม่ค่อยหัวฉีดก็ไม่ค่อยตันหรอกครับผมนานอยู่กว่าจะตันกว่าจะเสีย ก็ บางช่างก็ล่างผมว่าแนะนำเปลี่ยนใหม่ดีกว่าจ้ะ เพราะว่าหัวฉีดคันหนึ่งกว่าจะเสียก็ 7-8 หมื่นโลแสนโล เคยล่างเคยทำแล้วมันไม่จบจากหัวฉีด เปลี่ยนดีกว่า ถ้าไม่สะดวกเอาแท้ก็เอาเทียมพอได้ใช้ก็ได้จ้ะ เสียก็เปลี่ยนใหม่เนาะ ครับผมขั้นตอนนี้รถมัน แมปเซ็นเซอร์มันเสียเด้อครับเซ็นเซอร์เรือนลิ้นเร่งมันเสีย ก็มั่วเลยล่ะครับไฟมันไม่โชว์ครับผมช่างโบราณเนาะ ก็เห็นแต่เขาแนะนำมาต้องควรทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็ทำตามสเต็ปปุ๊บ พอมันไม่ได้ปุ๊บ มั่วไปเลยครับเดี๋ยวจะทำให้ดูเด้อจ้ะแต่ว่าก็จบได้อยู่ครับผมจบอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไรแต่ก็ เคลียร์ให้ได้จบให้ลงครับผม เห็นไหมเอ่ย ถอดสลักออกปึ๊บ จะใช้สายไฟก็ได้เด้อจ้ะ ตั้งปลั๊กให้ตรงหันหน้าเข้าเจ้าของ หันหน้าเข้าตัวเองครับผมแล้วก็ เลือกคู่ฝั่งซ้ายนี่จ้ะ มันจะเป็นสี เขียวน้ำเงินแล้วก็สีเทาจ้ะ แต่ว่าผมมีแจ็คตัวนี้ แจ็คซึ่งทำไว้แล้วก็เป็นสวิตช์ป๊อกแป๊กเลยครับผมเอาไว้ปิดเปิดเลย มันก็จะเสียบเข้าเด้อจ้ะ ถ้าบ้านๆไม่มีถ้าทำเองอะครับใช้สายไฟ2 เส้นจิ้มเขานี่ครับ โอเคเนาะ นี่ไว้ตำแหน่งเปิด ที่นี่ก็ เปิดปื๊ดไฟสีส้มมันจะแช่ ตอนนี้ไฟสีส้มหายไปไหนละ ไฟเครื่องหาย อ้าว
อ๋อ เช่ เดี๋ยวลอง แล้วช่างบ้านๆลองสายไฟเส้นหนึ่งกันก็ได้ครับ ลองสูตรเก่าดูจ้ะ ช่างบ้านๆสายไฟ ฝั่งซ้าย รีเซ็ต ทำไมมันใช้ไม่ได้ อ๋อเป็นเหมือนกันเลย แสดงว่าไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว สายไฟอันนี้ก็ปกติไม่ขาด อ่ะแล้วรีเซ็ตแบบดำน้ำเลยได้ครับ อาศัยความคุ้นชินครับ ที่เคยทำมา ก็ เปิดสวิตช์แล้ว ประมาณ แล้วก็ถอด ประมาณจักคู่หนึ่ง จัก 4-5 วินี่แหละครับแล้วก็ถอดเสียบ เองก็ปิดเปิดสวิตช์ภายใน 5 วิคือกัน 1 2 3 4 5ปิดเปิด อันนี้คือรีเซ็ตครับ ปกติมันไฟมันก็พริบแป๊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 บ ลอง ยังวบวบอยู่ยังวบวบอยู่ นี่เด้อจ้ะนี่ตัวจูนอากาศ ของคลิกอยู่ตรงนี้ ตัวนี้125มีอยู่ ทำการหมุนเข่าครับผม หมุนเข่ามันก็คือจะ เอาอากาศเข่าน้อยขึ้นให้น้ำมันมันลงมากขึ้นครับ หนึ่งรอบ นะ ดูดู ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ก็เดี๋ยวลองเช็คหัวฉีดดูแล้วก็เช็คไอ้ ปั๊มติ๊กจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าไฟมันก็มันไม่ขึ้นมันก็มันผิดปกติแล้วนะ
ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมเด้อครับ ถ้าแมปเซ็นเซอร์มันเสีย เวลาเองบิดมันจะไม่สั่งจ่ายเปิดน้ำมันจ้ะ ครับผม อาการวูบอะไรก็มันก็เลยไม่หายจ้ะ เพราะว่าหัวฉีดมันไม่เสียครับผม เสนอให้ดูเด้อครับ ช่างก็ไม่เคยทำก็ทำหาไปเนาะ อะไรก็ไม่มีให้ลองครับผม ไม่ได้ลงสต็อกอะไรอะไรเข้าไว้เยอะเด้อ จะอาจจะด้อยประสบการณ์หน่อย แต่ก็พยายามนำเสนอไปจ้ะ แต่ก็จบอยู่จ้ะ
เด้อจะหาหัวฉีด เก่ามาลองแล้วก็วูบวูบวาบเหมือนกันครับ อาจจะมีแต่หัวเสีย นี่ ใส่ตัวนี้มาครับ หัวฉีดคลิกไอ125แท้ ซื้อในตลาดนี่ละจ้ะผมวิ่งไปซื้อเขา หัวหนึ่งก็500กว่าบาท แท้เลยเด้อครับ แล้วลองใส่ดูเด้อ มีหายไหม ไม่มีด็อกเตอร์ไม่มีอะไรคือเขาเว้ยช่างโบราณเว้ย แล้วลองดูก่อนครับผม ถ้ามันเป็นพันเป็นอะไรก็จิไม่ซื้อหรอกว่าถ้า400-500ก็พอได้อยู่ครับ ถ้ามันไม่เสียถ้ามันใช้ไม่ได้เองก็เก็บไว้เป็นอะไรของเองไปครับผม ใส่ครับตำแหน่งเดิมจ้ะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเด้อครับ ลองสตาร์ทดู ฮ่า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  ไม่หายครับไม่หาย โอ้ยมัน reset ไม่ได้เว้ย ถ้า reset ได้ไม่ได้เปลี่ยนเลยเด้ครับ มันวูบมันรีเซ็ตไม่ได้เดี๋ยวหาข้อมูลนิดนึงเด้อครับผมต้องขอแก้ไขก่อน ปั๊มไปปั๊มมาเด้อครับผมนี่ ถอดปลั๊ก เซ็นเซอร์ออกถอดนี่ถอดนี่ถอด1 2 3เรือนลิ้นเร่งหัวฉีด ให้กระตุ้นกล่องกระตุ้นไฟมันดูกับผมมาแล้วครับมาแล้ว รีเซ็ตได้แล้วเดี๋ยวลองรีเซ็ตดูใหม่เด้อ มันโชว์โค้ดอะไรกับไม่รู้นี่เดี๋ยวลองรีเซ็ตก่อน น่าจะได้แล้วครับ ถอดเสียบ ได้ไหมแป๊บแมปแมปแมปโอ้ยรีได้แล้วรีได้แล้ว ไอ้ ปัญหายังวูบอยู่เด้อที่นี่จิลีคันเร่งเด้อครับผม รีเซ็ตคันเร่งยังหน่อยนึง ว่าแต่มัน รีได้แล้วก็โอเคแล้วครับ กดทีนี่ปึ๊กแช่ไว้ บิดคันเร่งจำ ลองดูทีนี้ ปื๊ดขึ้นไหม แมปแมปแมปไหม ไม่มาครับไม่มา <laughs> โอ้ยเป็นอะไรเนาะ ช่างโบราณกับที่งงกับที่เดี๋ยวไล่ดูก่อนเด้อ มันขึ้นรหัส812เด้อครับผม8แล้วก็12อันนี้ถอดเลือดลิ้นลิงมาแล้วเดี๋ยวจะลองล้างทำความสะอาดดูจ้ะ เผื่อมันสกปรกจ้ะ นี่เด้อครับผมเปื้อน อย่างมากเลย จ้ะเดี๋ยวลองถอดมาล้างดูจ้ะ ฮัลโหลครับผม คลิกไอ125เจอปัญหาแล้วเด้อจ้ะ เซ็นเซอร์เรือนลิ้นเร่งเสียจ้ะ มันมีเซ็นเซอร์2ตัวจ้ะ ตัวนี้ตัวเรือนตัวนี้น่าจะเป็นเซ็นเซอร์อากาศ ตัวล่างนี่จ้ะตัวล่าง ถอดออกนี่เร่งขึ้นปื๊ดปื๊ดเลยจ้ะ ไฟโชว์ก็ไม่โชว์ละ หายเลยไฟ นี่เด้อนี่ตอนใส่อยู่ มันบุบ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 เร่งไม่ค่อยขึ้นเลย วิ่งไม่ได้เลย วืดนี่ เดี๋ยวจะลองถอดให้ดู ไอ้หญิง งมหาซะตั้งนาน เอ้า ถอดแจ็คเลยเด้อครับ เผื่อพี่เผื่อน้องเจอปัญหานี่เด้อจ้ะ เดี๋ยวคงต้องไปหาเซ็นเซอร์มาเปลี่ยน เดี๋ยวเทียบดูก่อนเด้อจ้ะ ไม่รู้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ยังไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกัน ช่างโบราณก็จะงงๆนิดนึงครับ นั่งรีเซ็ตนั่งไล่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ บิดติดมือดีเลยจ้ะ ไม่มีวอดไม่จริงไม่ต้องใส่ฮะ <laughs> ฮะ หรือจะไม่ต้องใส่ <laughs> เอาโอเคโอเค เดี๋ยวจะไปหามาลองดูเด้อว่าตัวไหนมันพอดีเอ่ยมันใช้ได้ โอ้รถรุ่นใหม่ๆเนาะช่างรุ่นเก่าก็จะงงๆหน่อยครับไม่เก่งครับไม่ค่อยเก่ง มันเพิ่งเริ่มเสียเพราะว่าบ้านนอกก็ตัวนี้ก็มันก็มีมานานอยู่แต่ว่าเราไม่เคยเจอจ้ะ ก็เลยมาเล่าสู่ปัญหาให้ฟังเด้อครับผมเผื่อพี่น้องเจอปัญหานี่ อาการ เปิดไฟ ส้มไฟเครื่องนี่ติดแต่ว่าเวลาเองรีเซ็ตไม่ได้ไม่ขึ้นอะไรเลย อ่ะโอเคโอเคก็จะเจอ นั่งงมนั่งรีเซ็ตนั่งรีเซ็ตไฟส้มมันก็ไม่ขึ้นจ้ะ ครับ โอเคโอเคเดี๋ยวทำก่อนเด้อ นี่เด้อครับผมได้ MAP เซนเซอร์มา เป็นเทียมมันจะลองใช้ดู หัวมันงบมันเยอะ200กว่าบาท250 บาท เทียมแท้ๆเห็นช่างเขาว่าใส่เราพอใช้ได้ ครับทนไม่ทนก็ค่อยว่ากันนี่จี้แหละจะบอกแจ้งลูกค้าไปเป็นอะไรเทียม โอเค สรุปงานให้ละเด้อครับผม รีเซ็ตอะไรได้หมดละครับผมครบหมดแล้ว ไปซื้อ MAP เซนเซอร์มาเปลี่ยนตัวที่เอาให้ดูละจ้ะนี่ แมปเซ็นเซอร์ตัวล่าง คืออาการคือมันรวนมันเร่งไม่ขึ้นแล้วก็รีเซ็ตไม่ได้จ้ะ มันรีไม่ได้ไฟไม่ขึ้นเลย เปิดติด
ครับผมโทษทีครับจบคลิปเท่านี้ครับผมถ่ายได้ไว้เท่านี้จ้าเดี๋ยวมีโอกาสดีๆมีเคล็ดลับหรือว่ามีสาระดีๆเพื่อเป็นประโยชน์และแนวทางให้พี่ให้น้องก็จะมานำเสนอใหม่เด้อครับผมสวัสดีครับ